เราต้องกล้าหาญพอที่จะ ไม่ยกมือไหว้ คนโกง คนโกงชาติบ้านเมือง ไม่ว่าเขาจะเป็นใครเป็นญาติพี่น้อง เป็นเพื่อนฝูงสนิทสนมกัน แต่ถ้าเขาได้ร่ำรวยมาเพราะเขาโกง โกงคุณโกงผมโกงดิฉัน ผมคิดว่า เราไม่จำเป็นจะต้อง ยกมือไหว้เขาหรอก แต่ถ้าประเทศของเรา ได้รับความอับอายนี่ ผมคิดว่า เรา ปล่อยปละละเลยไม่ได้ เป็นหน้าที่ของเรา ที่อาสาเข้ามาช่วยชาติบ้านเมือง จะต้องแก้ไขความอับอายของชาติของเรา ให้ได้ ถ้า พวกเราไม่ช่วยกันทำเรื่องนี้ ผมคิดว่า เราไม่ได้รักชาติ เราไม่ได้ตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน เราทำให้ชาติ ได้รับความอับอาย